อดัมฟาร์มกวางสวัสดีจ้า บ่ายโมงวันพฤหัสที่19 ธันวาคม 67ค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเก่า มาอีกแล้ว มาชมกวางกันอีกแล้ว ค่ะ มาซ่าค่ะพากันแห่งหมอลำมือคืนค่ะพี่น้องค่ะ อินดี้ รูปหล่อพ่อรวย เขางามบ่จ้าว่ามีแต่ขี้ตม อินดี้เขาเอาไปส่วนขี้ตมคักแต่ลูก นะ บักหลาลาบักค่ำ FC พี่น้องท่านใดยังไม่กดติดตาม รบกวนฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อิว อิวความสุขของคนเลี้ยงกวาง EP 3ค่ะพี่น้องค่ะ อิว ทอง เป็นแม่เอพิวด้วยค่ะเอพิวได้8 เดือนแล้ว แล้วทองอีกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ออก หลังปีใหม่ก็ออกอีกเนาะลูกเนาะ อิว พี่น้องคะหลังจากคลิปเฉลยค่ะ ตัวที่9กับตัวที่10เฮาเป็นบักเถิกทั้งคู่เนาะค่ะ <laughs> ตัวที่9กับตัวที่10เป็นบักเถิกทั้งคู่เนาะลูกเนาะ อิว อิว คลิปนี้จะบอกว่า ตัวที่9ชื่อธันวาตัวเล็กนะคะตัวที่10ชื่อธนูนะคะเป็นบักเถิกทั้งคู่ค่ะพี่น้องค่ะที่นี่ อีแม่กับ FC ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านก็ต้องมาซอยอีแม่รุ่นเนาะจ้าว่า ตัวต่อไปขอเป็นตัวเมีย 2-3 ตัวเลยนะคะ เหลืออีก3ตัวนะคะจะคลอดปีหน้าขอเป็นตัวเมียทั้งหมดนะคะจะได้มาจับคู่ค่ะแบ่งขายได้นะคะ เป็นบักเถิกจอยค่ะพี่น้อง ที่แรกนึกว่าเป็น ตัวผู้กับตัวแม่จ้ะ บักเถิกเบิด นี่ไงน่ารักที่สุดเลย2 ตัวอย่ามาบังอย่ามาบังอย่าถ่ายรูปหลานเนี่ย ห่วย หวงไว้ให้อย่างเดียวกระดอกกระเดียแทนหวงลูกนะ ขอถ่ายรูปแน่ ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องขาถ่ายในขอกมันมืดจ้ะ ต้องขอโทษมากๆเลย น่ารักเลย ไปโอนอัวให้เจ้าดีกว่าค่ะเฮา ไปโอนอัว ลูกหนูน่ารักมากเลย ออกมากับเป็นหมาเลยค่ะจะสร้างคากเบิง อันนั้นคือตัวที่ 9คนนี้คือตัวที่10ตัวที่10เนาะลูกเนาะ วิ ตาสร้างคัก น่ะ น้องธันวาน้องธนู น้องธนูลูกแม่ อะตอมน้องธันวา ลูกแม่แมงกะเบี้ย เป็นซี่มึนๆได้ค่ะเมื่อนี้พี่น้องค่ะ เข้าบ้านตี 2จ้าเสียงอีสานเป็นเหตุ ไปเบิงซื่อๆดอกค่ะเพิ่นเปลี่ยนผู้บริหารเป็นจังใดแน่นะคะ อยู่อำเภอกุฉินารายณ์มีงานเจ้าปูค่ะงานงิ้วค่ะพี่น้องค่ะงานประจำปี 17 ถึง 22 นะคะ ท่านใดอยู่ใกล้มาเที่ยวได้นะคะ กลางคืนมีมหรสพงานตลอด ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 22 เลย มีพี่น้อง FC ทางเพิ่นเป็นคนกาฬสินธุ์ว่าสัญจาไปทำงานอยู่ไต้หวันเนาะค่ะเพิ่นถามมาว่า มีระบบฝากเลี้ยงไหมครับว่าสัญจา มีระบบฝากเลี้ยงบ่นะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีนะคะเพราะว่ากวางเรายังไม่เยอะพอนะคะแต่ว่าอนาคตไม่แน่นะคะอนาคต ไม่แน่ฝากติดตามเป็นหมู่กันตลอดไปยังสิละค่ะพี่น้องค่ะอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่าปากันเด้อค่ะเด้อ <laughs> อย่าฝ่าถิ่มอย่าฝ่าปา เบิ่งคนเลี้ยตุลูก17 18 19 3 มือล่ะก็ยังเลี้ยอยู่คือเก่าอยู่ คือหวงคักแท้ลูกขอจับแน่ น้องธนู เด็กชายธนูขอยายจับหน่อยจับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหมยายอยากจับ ขอจับหน่อย ขอจับเล็กๆขอจับเบาๆ บ่จับก็ได้สัน วันนี้อ่อนอินนะคะ อ่อนอินน่ารักมาก น่ารักที่สุด อนาคตนะคะอาจจะมีแม่พันธุ์เพิ่มหลายตัวอยู่ค่ะพี่น้องเขาสั่งแล้วเพิ่นบ่ทันได้เอามาส่งนะคะ จักจะได้มาบ่บู จักจะได้กันบอบู กวางน้อยเราไม่พอขายนะคะเราก็เลยสั่งแม่พันธุ์มาใหม่เพิ่มนะคะ เพิ่นจะได้มาให้เราไหมก็ต้องรอดูนะคะฝากติดตาม กันดูนี่แหละจ้า มื้อนี้เป็นอากาศพอดีอยู่ค่ะตอนนี้บ่ายโมงกว่ากันยัง บ่ฮ้อนปานใดค่ะ เพราะว่าเพิ่น หนาวมาเป็นอาทิตย์แล้วนะจ๊ะ ไข้อยู่ค่ะพี่น้อง อีแม่มักฤดูหนาวดีละมันใส่เสื้อผ้าง่ายดี บางมือก็บ่ต้องอาบน้ำพร้อม ว่าบ่อาบก็อาบอยู่ดอกจ้ามือละเทือ <laughs> ตาเอตาเอ แน่นคอกเลย ขณะนี้ก็แน่นคอกแล้วนะคะขันเอามาเพิ่ม ก็ สิบ่ได้เฮ็ดเถิบข้างนอกอีกนะคะมันมีเสาแล้วจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้มีหลังคา แต่เอามาเพิ่มก็ต้องเฮ็ดหลังคาให้เขาอีก ให้เขามีหมองอยู่หมองเศร้าหลายๆหมองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> น่ารักมากเลย จ๊ะเอ๋น้องอิงฟ้ากับน้องอรุณนะคะคนนี้อิงฟ้าค่ะพี่น้องค่ะโตแล้วคนนี้อรุณนะคะ อ่ะเด็กชายอรุณเกิดวันที่13ตุลาพฤศจิกาธันวา2 เดือน2 เดือนกว่าค่ะ คนนี้เดือน นิดนิด คนนั้นออกเมื่อวันก่อน <laughs> ความสุขของคนเลี้ยงกวางกันจังสี่ละจ้ารอลุ้นผลผลิตนะคะ ออกมาเลย เงินหมื่นเงินแสนแม่ออกมาเลยลูกเบ่งปืดเบ่งปืด เบ่งปืดเบ่งปืดให้แม่ได้กระตังนะลูกนะ คนที่เหลือน่ะ นี่อย่างปูเป้นี่แม่ขอตัวเมียเด้อลูกเด้อเข้าใจอยู่บ่ เข้าใจอยู่บ่แม่ขอตัวเมียคนนี้นี่ ยังไม่ขอหรอกคนนี้คนนี้จะออกหลังเพื่อนน้องออนอินนะคะ จะออกหลังเพื่อน ออนอินเป็นแม่อรุณนะคะ ใช่ไหมคะ จะมีแม่มะปรางที่ยังไม่ออกอีก3แม่ค่ะพี่น้องค่ะรุ่นเป็นตัวเมียด้วยค่ะจะเอามาเข่าคู่นี่ค่ะ เอามาจับคู่เลย จับคู่กัน <laughs> ไฟโอนไปตัดหญ้าเสียงตัดหญ้าปื๊ดปื๊ดอยู่จ้ะ นี่ค่ะ กวางน้อยเป็นตะเบิงได้อค่ะพี่น้องค่ะเบิง ท่านใดที่สนใจกวางเด็กเบอร์โทรนะคะ 0963956551 0963956551 นะคะ อาจจะรอนานนิดนึง แต่รับประกันว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วเฮาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าได้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย